แขนตึงมากเลยเออแม่วันนี้แม่กินอะไรไหมเดี๋ยวเฮียสั่งให้
ประจบแม่ขนาดเนี้ยหวังขอเงินแม่ไปให้แฟนแกเล่นไพ่หรือเปล่า
แฟนฉันน่ะเขามีงานทำแล้วแฟนพี่ล่ะว่างงานมานานแล้วดิ ได้งานใหม่หรือยัง
ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉัน เอาเวลาไปคิดเรื่องของแกเถอะผู้ชายที่ไหนเขาจะมาจริงจังด้วยมันมาหลอกเงินแกทั้งนั้นแหละ
ไอ้พูดกับน้องแรงไปหรือเปล่า
ก็มันว่าเมียผมก่อนนะแม่
แต่ต้องไม่ได้เลยเนาะเมียพี่เนี่ย พี่กล้าสาบานไหมว่าวันนี้ที่พี่มา จะไม่ขอเงินแม่
หยุดอย่าทะเลาะกัน นิวเยียร์ไปเอาน้ำให้แม่หน่อยไป
แม่ครับ ผมมีข่าวดีจะบอก
เรากำลังเตรียมตัวจะมีหลานให้แม่นะคะ
จริงเหรอลูกแม่รอมานานแล้ว
เฮ้ย มองอะไรเมียฉันวะ
เปล่าซะหน่อย
ไม่ขึ้นรถได้แล้ว
คนนี้เองเหรอเมียไอที่เพิ่งแต่งงานไป
ใช่ครับ
ทำไมแม่ไม่เคยเห็นหน้าเลย
จะไม่เคยเห็นก็ไม่แปลกหรอกแม่ งานแต่งเขาเขาก็ไม่ชวนเราเลย
จะชวนได้ยังไงล่ะตัดญาติกันไปตั้งแต่รุ่นแม่แล้ว
ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นเหรอแม่ ทำไมแม่กับป้าพาถึงมีปัญหากัน
เอาไว้ค่อยพูดถึงแล้วกันแม่ไม่อยากนึกถึงมันเท่าไหร่ อ่ะแล้วนี่รถเป็นอะไรทำไมถึงมาจอดตรงนี้ล่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ขับมาอยู่ดีๆมันก็ดับ
แม่ครับ ผมขอเงินเพิ่มสักหมื่นสิ
นี่แกจะขอเยอะเกินไปแล้วนะ ฉันเพิ่งให้ไปเมื่ออาทิตย์ก่อนเอง หมดแล้วเหรอ
ก็ผมมีครอบครัวที่ต้องดูแลนี่ครับ ไหนจะคิดเรื่องมีหลานให้แม่อีก
เอาเรื่องลูกมาล่ออยู่นั่นแหละ ฉันไม่เห็นว่ามันจะมีสักทีแต่ล่อมเอาเงินแม่มากกว่า
ปากดีนะ ที่ผ่านมาถูกหลอกมากี่คนแล้วล่ะ ก็เงินแม่เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
หยุดทะเลาะกันสักที ฉันเบื่อ นี่มันเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย มีลูกอยู่แค่สองคนก็ไม่เคยรักกันเลย
จะตามไปประจบแม่ของเงินอีกอะดิ แกดูแลแม่ยังไง ปล่อยให้แม่ตกบันไดแบบเนี้ย
แล้วที่ตัวเองล่ะ ที่รีบมาโรงพยาบาลไม่ใช่เพราะเป็นห่วงแม่ แต่กลัวแม่ตายก่อนที่จะแบ่งสมบัติใช่ไหมล่ะ
จนถึงตอนนี้แม่ยังไม่แบ่งเหรอ
เรื่องในครอบครัว แกจะยุ่งอะไรด้วยวะ
ที่จริงควรบอกให้แม่แบ่งได้แล้วนะ นี่เป็นเนื้องอกในสมองอีก เกิดเป็นอะไรขึ้นมากระทันหันจะทำยังไง
ฉันยังไม่ตาย แต่ได้ยินพวกแกพูดแบบนี้ ฉันคงได้ตายเร็วๆนี้ละมั้ง พวกแกอย่าหวังเลย ว่าฉันจะแบ่งสมบัติให้ตอนนี้ สมบัติของฉัน สร้างมาตั้งนาน ด้วยความยากลำบาก พวกแกอย่าหวังเลย ว่าฉันจะปล่อยให้พวกแกชุบมือเปิดไปได้ง่ายๆ ออกไปได้แล้ว ตื่นมาแล้วได้ยินแบบนี้ ฉันยิ่งเครียด ออกไป
ได้ยินว่าป้าพาตกบันไดจริงเหรอครับแม่
อืมใช่ น่าจะออกจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้านแล้วมั้ง
แล้วแม่จะไปเยี่ยมไหมครับ
ลองคิดดูสิ ถ้าเป็นแม่ตีคิดว่าเขาจะมาเยี่ยมไหมล่ะ
ที่ดินที่แม่พาผมไปดูวันนี้เป็นที่ที่ป้าพาโกงไปใช่ไหมครับ
ใช่ แต่เขาได้ไปก็ทำอะไรไม่ได้ ไม่รู้ว่าโดนคำสาปหรือเปล่า
ทำไมเหรอครับแม่
เห็นได้ไปทำมาหากินก็ไม่ขึ้น ประกาศขายตั้งนานแล้วก็ขายไม่ออกสักที
แล้วตกลงเรื่องมันเป็นยังไงครับ แม่จะเล่าให้ผมฟังได้หรือยัง
คุณตาของตีเลี้ยงลูกมาสองคน คือแม่กับป้าพา
ไม่มีมารยาท ใครใช้ให้แกเอาชุดฉันมาใส่
คุณตาเขาคอยสอนเสมอว่าให้เรารักกัน
ทะเลาะอะไรกันอีก
ก็ดูน้องดิพ่อ เอาของหนูมาใส่แล้วก็ไม่ขออนุญาตก่อน
พาก็พูดกับน้องดีๆหน่อย ไม่เป็นไรนะน้อง
ตั้งแต่เล็กจนโต พ่อจะคอยแบ่งทุกอย่างให้พวกเราอย่างเท่าเทียมกันเสมอ
แต่ว่าน้องไม่ใช่สี่ห้าขวบแล้วนะพ่อ จะโอบกันไปถึงไหนเนี่ย
ชุดนี้ก็คืนพี่เขาไป เดี๋ยวพ่อให้ตังค์ซื้อใหม่
แต่วันหนึ่งเมื่อพ่อจากไป แม่ถึงเพิ่งรู้ว่า พี่สาวของแม่โกงสมบัติส่วนของแม่ไป
พ่อไม่มีทางทำแบบนี้ พี่โกงฉันแน่
ฉันเป็นพี่ แล้วพ่อให้ฉันดูแลเรื่องนี้ แกอย่ามาเรื่องมาก
ๆฉันไม่เชื่อ แกเห็นอยู่ว่าพี่โกงฉันชัดๆอะ
แกอยู่เงียบๆดีกว่า ถ้ายังอยากมีบ้านอยู่
แล้วตอนนี้แม่ยังโกรธป้าพาอยู่ไหมครับ
ไม่แล้วล่ะ แต่มันก็ห่างกันนานจนไม่รู้สึกผูกพันอะไรกันแล้ว
แม่เขาซื้อของบำรุงมาให้แม่ด้วยนะ
ไว้นัดตรวจคราวหน้าผมจะพาไปเองนะครับ
อะไรของพี่เนี่ย
ไอ้ไปต่อยแม็กเขาทำไม
มึงต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ
ไอซ์ถูกลอบยิงค่ะ ดีนะที่รอดมาได้
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกฉัน
ถ้าไม่ใช่พวกมึงแล้วจะเป็นใคร มึงมันกุยอยู่แล้วนี่ เจ้าแบบนี้ใช่ไหม
ฉันไม่ได้ทำนะเว้ยอย่ามาพูดใส่ร้ายอย่างนี้ดิ
สร้างสถานการณ์แล้วจะมาใส่ร้ายฉันใช่ไหม
หยุด พอได้แล้ว ฉันยกสมบัติให้ก็ได้ ฉันแบ่งให้ทุกคนเท่าๆกัน หวังว่าจะไม่มีปัญหาอะไรอีกนะ
ผมต้องได้มากกว่าดิแม่ ผมกำลังจะมีลูกนะไอ้นิวเยียร์มันตัวคนเดียว ให้ไปก็ไปเลี้ยงผู้ชายหมด มีลูกก็ไม่ได้
อย่าเห็นแก่ตัว ที่ผ่านมาเอาของแม่ไปตั้งเท่าไหร่ยังไม่พออีกเหรอ
แล้วบ้านหลังนี้ทำไมไม่บอกเลยว่าจะยกให้ใครอะคะแม่
ฉันจะอยู่ด้วยกันนี่แหละ ฉันยังไม่ตาย ถ้าฉันยกให้พวกแกหมด แล้วฉันจะอยู่ที่ไหน
ทุกครั้งที่ผ่านมา แม่ก็ให้พี่ไอซ์เยอะแล้วนะแม่
พอได้แล้ว หยุดโลกมาสักที มีกันอยู่แค่เนี้ย จะจะแก่กันให้ตายเลยหรือไง ฉันขอล่ะ ถ้าอยู่กันดีๆไม่ได้ ก็ต่างคนต่างอยู่
งั้นไปกันเถอะไอซ์ต้องไปรับพ่อต่อ
ผมไปก่อนนะแม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม็กพาแม่ไปพักผ่อนก่อนไป ฉันจะไปจัดการเรื่องเอกสาร
ไม่ ไอซ์อยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นมาหาแม่เลย
ไอ้แม่โทรมา
ฮัลโหลแม่ ผมไม่ว่าง แค่นี้นะ
ไงล่ะแม่ ลูกชายสุดที่รักของแม่ ได้สมบัติไม่กลับมาบ้านเลย แม่ไม่น่าให้มันเยอะเลยอะ
ไปเอายาให้แม่หน่อยไป แม่เวียนหัว
ฮัลโหล ว่าไงนะ เดี๋ยวฉันรีบไป
แกจะเสียใจไปทำไมวะ ฉันเห็นมีแต่คนดีใจที่แฟนแกตาย สมน้ำหน้าขยะสังคมแบบนั้นนะ
พี่จะพูดเกินไปแล้วนะ แฟนฉันตายทั้งคน พูดแบบนี้ได้ยังไง
จะไปจงเกลียดจงชังอะไรนักหนา แม่เขาก็ตายไปแล้ว
แต่ถ้าวันนั้นมันไม่พลาดอ่ะ คนที่ตายก็เป็นไอนะแม่
ฉันกับแฟนฉันไม่ได้ทำ
แกมันก็รู้อยู่แก่ใจ และที่มันเป็นแบบเนี้ยก็เพราะเวรกรรมไง
หุบปากไปเลย
จนป่านนี้แล้วยังจะทะเลาะกันอีก
แม่ ยกบ้านหลังนี้ให้ไอ้เถอะ ไอจะดูแลต่อเอง
สถานการณ์แบบนี้แกยังคิดเรื่องนี้อีกแกใจดำเกินไปนะ
ถ้ารักบ้านหลังนี้มากก็อยู่กับไอ้นิวเยียร์ไปสองคนแล้วกัน ถ้าไม่มาไม่ต้องมาบ่นนะ
แม่ แม่เข้ามาทำไมบ้านเขาเนี่ย
แม่รู้สึกแปลกๆ มันเหมือนมีอะไรบอกให้แม่มา
เดี๋ยวตำรวจก็จับหรอกมาบุกรุกบ้านเขาไปกันครับแม่ น้อง
แม่
พี่พา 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 ตีเรียกรถพยาบาลเร็วลูก ไม่เป็นอะไรแล้วนะพี่ อยู่โรงพยาบาลแล้ว
พี่ขอโทษ สิ่งที่พี่เอาของแกมา มันกลับมาแผดเผาใจพี่ พี่ไม่เคยมีความสุขเลย ยกโทษให้พี่นะ
ฉันอโหสิกรรมให้ ไม่ต้องคิดมากนะ
เวรกรรมมันตามพี่ทันแล้ว หนีมันไม่พ้น คุณพยาบาลคะ ลูกฉันมาเยี่ยมบ้างไหม
มาค่ะ แต่ว่ามาตอนที่คุณป้าหลับอยู่ แล้วก็กลับไปแล้ว ให้หนูติดต่อให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
พวกแกมีกันแค่สองคน พ่อก็รักทั้งสองคนเท่ากันนะ วันที่พ่อไม่อยู่ พวกแกก็ดูแลกันด้วย พา อย่าทิ้งน้องนะ น้องก็อย่าลืมนะว่าเขาเป็นพี่เรา ทำอะไรก็ให้เกียรติกันด้วย พ่อมารับ
หนูขอโทษ
ไม่เป็นไรนะลูก
นี่เธอแอบมีชู้เหรอไมค์
เออ งั้นเลิกกันเลยไหมไหนๆก็รู้แล้วนี่
ทำแบบนี้ได้ไงวะ ฉันอุตส่าห์ให้เธอทุกอย่างอะ
ก็ให้ฉันเองนี่ แล้วตอนนี้แกก็ไม่เหลืออะไรแล้ว งั้นก็จบกันตรงนี้แหละ
ไมค์กลับมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะไมค์
ไม่น่าเชื่อนะครับ จากอยู่สุขสบาย ตอนนี้กลายเป็นครอบครัวแตกแยกกันหมดเลย
กรรมใครกรรมมันลูกป้าพาเขาก็ได้รับกรรมของเขาไปแล้ว
นี่ครับ ที่ดินที่เคยเป็นของแม่ เห็นนิวเยียร์เอามาประกาศขายใช้หนี้ ผมเห็นว่าราคาถูกก็เลยซื้อมาให้แม่
ขอบใจนะลูก ไม่คิดเลยว่าจะได้มันกลับมา
ตั้งแต่ป้าพาจากไป ไอซ์กับนิวเยียร์ก็เหมือนจะไม่นับญาติกันเลยครับ
ก็ป้าพาแบ่งสมบัติให้คนละครึ่ง พอได้ของใครของมันก็คงแยกย้ายกันไปนั่นแหละ
ผมก็นึกว่าป้าเขาจะแบ่งมาให้แม่ซะอีก
อย่าเลย แม่อยากอยู่กับตีอย่างสงบ